มงคล 38 ไม่คบคนพาล คนพาลอันดับแรกในใจเราคือกิเลส เราไม่คบ เราสอนมันแต่เราไม่คบมัน เออถ้ามันเข้าใจเราจึงจะคบมัน ถ้ามันไม่เข้าใจเราก็สอนมันอยู่นั่นแหละ คบมันก็คือตามใจมันอะ แต่เราไม่ตามใจเว้ยเราสอน นั่นแหละไม่คบคนพาล คนพาลรอบนอกก็อย่างว่าแหละเนี่ยเนี่ยนักการเมืองชั่วๆเทาๆเราก็ไม่คบเราติเราข่ม นี่คือมงคล 38 เมื่อไม่คบคนพาล เป็นมิตรแล้ว เราก็มีปัญญาไปดูแลแม่ได้สบายเลย เพราะไม่มีอัตตามาเพ่นพ่านแล้ว คบหาบัณฑิต ข้อที่สอง บัณฑิตก็คือตัวเราคนแรก เราต้องมีฉันทะที่จะไม่คบคนพาลเราก็เป็นบัณฑิต เออ พอเราเป็นบัณฑิตเราก็คบบัณฑิตที่เป็นหมู่มิตรดีเต็มไปหมดเลย บัณฑิตก็พาไปหาความเจริญเติมปัญญาเหลี่ยมนั้นมุมนี้ให้กันและกัน เนี่ยคบหาบัณฑิต บัณฑิตมีตั้งแต่ในเราแล้วก็นอกตัวเรา ครูบาอาจารย์มิตรดีนั่นแหละคบหาบัณฑิต เราก็เป็นบัณฑิต บัณฑิตคบบัณฑิตก็เจริญนะสิทีเนี้ย บูชาบุคคลที่ควรบูชา บูชาใครก่อนบูชาจิต ที่ดีของเรา จิตที่จะใฝ่หาออกจากกิเลสของเรา จิตที่มีความยินดีที่จะออกจากกิเลสโอ้เราทำได้ตั้งเท่านี้โอ้เราก็ไม่ธรรมดาเนี่ย เราลดกิเลสได้เราทุกข์ลดลงเออนี่แน่เนี่ยเนี่ยนี่แน่เห็นไหม เราบูชาบุคคลที่ควรบูชาบุคคลที่ควรบูชาบุคคลแรกคือเรา เราเป็นบุคคลที่มีศีล เราไม่ตีตัวเอง แม้จะผิดจะพลาดจะพร่องจากการที่เราตั้งศีลแล้วเราผิดพลาดพร่องโอ้ เราก็รู้ว่าเราผิดพลาดพร่องและควรแก้ไขอะไร เราก็เป็นบัณฑิต บัณฑิตผู้มีปัญญาซะด้วยรู้ว่าตัวเองผิดพลาดพร่องตรงไหนก็รีบแก้ไข เห็นไหมบัณฑิต บัณฑิตรอบนอกคนเนี่ยพระโพธิสัตว์ มิตรดีทั้งหลายเป็นบัณฑิตที่เราเคารพ นั่นน่ะคือการ คบหาบัณฑิต อยู่ในที่อันสมควรอยู่ กาละไหน ที่อันสมควรอยู่ก็เป็นทั้งที่นอกและที่ใน ที่ในก็คือวิหารธรรม ที่ที่ควรอาศัยก็คือที่ที่ไม่มีกิเลส ใจที่ไม่มีกิเลสนั่นแหละเป็นที่ที่ควรอาศัย ที่สุด ใจที่มีกิเลสต่อให้คุณไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ควรอาศัย ทีนี้พอใจที่มี ใจที่ไม่มีกิเลสใจที่ลดกิเลสได้เป็นที่ที่ควรอาศัยเราก็มีปัญญาเราก็จัดสรรองค์ประกอบตรงไหนที่พระโพธิสัตว์ได้สร้างสถานที่สัปปายะที่ได้ช่วยคนได้ทำกุศลได้เรียนรู้ได้มีองค์ความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมจากหมู่ไม่ดีเราก็จัดสรรเอาตัวเองไป อยู่ในที่ที่ควรอยู่ ใช่ไหมถ้าเมื่อไหร่ที่เรา เราองค์ประกอบมันไม่ได้อยู่ในที่ที่ควรอยู่ก็อยู่บ้านดูแลแม่อยู่ที่ทำงานที่ที่ควรอยู่ ที่ที่ไม่มีกิเลสมากวนหรือมีกิเลสแล้วเราก็สอนกิเลสได้อยู่แล้วอยู่กับที่ที่เราอยู่ตามสมมุติที่เหมาะที่ควรตามองค์ประกอบที่มันจัดสรรได้ก็เท่านั้นเอง ข้อที่ห้ามันทำบุญชำระกิเลสไว้ก่อน นั่นแหละ มงคลสามสิบแปดการที่พวกเราหมั่นสังวรศีล หมั่นสอนกิเลสนั่นแหละมงคลสามสิบแปดข้อที่ห้า ตั้งตนไว้อย่างถูกต้อง เนี่ย นั่นแหละถูกต้องคือถูกศีล นะถูกศีลตั้งศีลไว้ ตั้งตัวเองให้อยู่ในกรอบของศีล แล้วก็ตั้งตัวเองให้อยู่ในองค์ประกอบของที่ที่สัปปายะ ที่ตรงไหนที่โพธิสัตว์จัดสรรที่ทำให้เราเจริญเราก็ไป ใช่ไหมตั้งตนอยู่ในศีลในธรรม นะคะมีกิเลสก็สอนไป สอนไปให้ตัวตนของกิเลสลดลงและเป็น เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นธรรมกายเป็นกายที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่นนั่นแหละตั้งตนไว้อย่างถูกตรง ก็เป็นมงคลสามสิบแปดข้อที่หก ข้อที่เจ็ดเป็นผู้รับฟังใส่ใจศึกษามากพหูสัจจะพหูสัจจัญญจันจะ ก็ฟังกิเลส ฟังใครก่อนฟังกิเลสฟังตัวเองฟังกิเลส พอฟังกิเลสมันพูดแล้วมันพาเราผิดทางเราก็สอนมันในขณะสอนมันเราก็ฟังเราด้วยฟังกิเลสด้วย เสร็จแล้วสอนไม่ได้เราก็มาฟังหมู่ฟังโพธิสัตว์ต่างๆโพธิสัตว์ใหญ่น้อยเราก็ฟัง นี่แหละเป็นผู้ฟังมากเพื่อจะได้เอามาสอนกิเลสให้เข้าใจมากขึ้นพอเราเข้าใจกิเลสมากขึ้นกิเลสเข้าใจพุทธะมากขึ้นก็เปลี่ยนพลังกายมาเป็นพุทธเราก็จะมีปัญญาฟังองค์ความรู้ที่หลากหลายเราก็จะเป็นผู้รู้หลากหลายทั้งทั้งโลกในตัวเราทั้งโลกกิเลสทั้งโลกที่รอบตัวเราเราก็จะเป็นผู้ที่มีความสามารถเยอะ เหมือนพวกเราทุกวันนี้ นะคะมีศิลปะฝีมือยอดเยี่ยม ศิลปะ ตรงไหนพลาดตรงไหนพร่องเราก็ปะไปใช่ไหมกิเลสมันคิดผิดเราก็เอาศีลไปปะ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 นะ ใช่ไหมกิเลสคิดผิดเราก็ปะใหม่ให้มันคิดถูกเราซ่อมอะศิลปะเออทำให้มันสวยงามด้วยการใช้มือเราใช้ความคิดเราที่ยอดเยี่ยมดีเลิศ นั่นแหละคือศิลปะ พอเรามีศิลปะเอาไปปะกิเลสให้มันเป็นพุทธะเสร็จแล้วเราก็เรียนรู้ศิลปะของ รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่รอบกายเราเหตุการณ์ที่อยู่รอบกายเราเพราะเรารู้จักเราแล้วนี่เราปะเราเป็นแล้ว เราก็เอาศีลไปปะไปเชื่อมร้อย กับผู้อื่น เราก็จะ มีศิลปะในการที่จะอยู่กับองค์ประกอบของรอบๆตัวเราได้ นี่แหละเขาเรียกว่ามีศิลปะฝีมือยอดเยี่ยม ปะเป็นไปในทางที่พ้นทุกข์ เป็นไปในทางที่สัปปายะ สงบสบายเห็นไหมมีศีลแล้วก็มีเอาศีลไปปะปะปะให้เป็นพุทธก็จะมีปัญญามีสมาธิ มีสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้องถูกตรงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นปะจนเป็นอรหันต์นู่นแหละเอาศีลแล้วปะไปปะตัวเองจนเป็นอรหันต์นู่นแหละ แล้วก็เรียนรู้ที่จะปะองค์ประกอบอื่นๆให้ให้ ให้ดีเต็มที่เท่าที่เรามีมีวินัยศึกษาดีแล้ว เออวินัยก็คือกรอบทำให้เราปฏิบัตินี่แหละ องค์ประกอบไหนเราก็เคารพเคารพใช่ไหมองค์ประกอบ ในตัวเราในจิตใจเราเราก็มีวินัยขยันสังวรศีลเป็นประจำขยันเล่าขยันส่งการบ้านวินัยในตัวเอง ศึกษาเราศึกษาผู้อื่นนั่นแหละมีวินัย กล่าวแต่ถ้อยคำที่ดีถ้อยคำที่ดีก็คือ ถ้อยคำที่เป็นไปในทางลดกิเลส นะคะไม่เป็นถ้อยคำที่เป็นไปในทางเพิ่มกิเลส ทั้งการที่จะปรุงแต่งสอนกิเลสข้างใน นะคะไม่ตามใจมัน และในการที่จะพูดคุยกับบุคคลข้างนอก ถ้อยคำที่ดีบำรุงบิดามารดา ก็คือดูแลศีลของเราขยันหมั่นสังวรศีล ปฏิบัติอปนกะปฏิปทาสาม นั่นแหละ ปฏิบัติจรณะสิบห้านั่นแหละคือการบำรุงบิดามารดา เสร็จแล้วพอเรามีมีปัญญาใช่ไหมเราก็บำรุงบิดามารดาที่เป็นสมมุติของเราได้ดีด้วย นะคะจะเป็นอย่างนั้น ช่วยเหลือบุตร เราก็เป็นบุตรของพุทธะ เราก็เป็นบุตรเป็นลูกหลานของพุทธะเราก็ช่วยเหลือเราก่อน อัตตาหิอัตโนนาโถช่วยเราให้พ้นทุกข์ก่อน แล้วเมื่อเราช่วยเหลือเราผู้เป็นบุตรของพุทธะแล้วเราก็ เป็นพ่อเป็นแม่ละ เรามีศีลในตน เราก็เป็นพ่อเป็นแม่ละเราก็ ดูแลลูก ที่จะมาให้เราดูแลผู้ที่ศรัทธาเรา ใช่ไหมเพราะเราช่วยเหลือบุตรช่วยเหลือตัวเอง ขึ้นมาได้แล้วเราเป็นบุตรแล้ว เราก็ สอนคนอื่นที่ศรัทธาเราเขาก็เป็นบุตรของเรา เห็นไหมพระโพธิสัตว์จะมีลูกเป็น พันอเนกเป็นเป็นเยอะเลยที่มาศรัทธาให้เราดูแล เราก็ช่วยไปตามองค์ประกอบที่ช่วยได้เพราะเราก็เป็นบุตรเราเลยเข้าใจไงว่าจะช่วยเหลือบุตรยังไง อย่างเงี้ยเราเข้าใจ นะผู้ใดมีบุตรมีอะไรก็สอนบุตรที่เป็นสมมุติก็สอนเหมือนที่เราเป็นบุตรผู้เจ้าเราสอนตัวเองยังไงออกจากทุกข์ยังไงเราก็ทำตัวอย่างที่ดีให้ดู แม้สอนด้วยคำพูดไม่ได้เราก็สอนด้วย กรรมนี่แหละให้เขาดูแม้เราก็จะมีทั้ง บุตรที่เป็นเราแล้วก็บุตรที่เป็นสมมุติด้วยแล้วก็บุตรที่เป็นบุตรทางธรรมเราด้วยเราก็ได้ช่วยกัน ก็เป็นมงคลเหมือนที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี้ยเรากำลังช่วยเหลือบุตร ช่วยเหลือภรรยา นะใครมี นี่แหละภรรยาก็ดูแลกันไปให้มีศีลมีธรรม นะคะทำงานไม่ให้ค้างค้าง นะคะก็ไปที่งานนอกงานไหนกิเลสตัวไหนที่เรายัง สู้ไม่ไหวเราก็สักขยันสังวรศีลขึ้นไม่ให้มันหมักหมม นะคะไม่ให้มันหมักหมมไม่ให้มันค้างค้างก็ขยันสังวรศีลขึ้นมาเก็บรายละเอียด งานนอกเราก็ไม่หมักหมมเหมือนกันเพราะหมักหมมงานนอกมันก็ทุกข์ เราก็ เคลียร์ทั้งกิเลสเคลียร์ทั้งงานนอกให้มันสมดุลคู่กันไป ทำทานเสียสละเออทานก็มีตั้งแต่วัตถุทานแบ่งปันอะไรได้ก็แบ่งปัน อภัยทานลดกิเลสไปได้ก็ลดไปสังวรศีลขยัน จนมาถึงเมื่อเรามีธรรมในตนแล้วเราก็เอาธรรมนั้นมาแสดงก็เป็นธรรมทาน นั่นแหละคือปฏิบัติธรรมทานเสียสละ ข้อที่สิบห้า ข้อที่สิบหกปฏิบัติธรรม ธรรมคือสิ่งที่เป็นประโยชน์ เราก็ปฏิบัติอันไหนจะเป็นประโยชน์ทั้งรูปทั้งนาม เราลดกิเลสยังไม่หมดเราก็ขยันต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อันไหนเหตุการณ์ข้างนอกอันไหนที่เป็นประโยชน์เราก็ทำเราไปค่ายใช่ไหมเราก็ไปไปสานพลังกับหมู่มิตรดีไปชมัยมรุเชษเราก็ไปมันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเอาชาติชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราต้องดูแลเราก็ปฏิบัติช่วยกันไป นะลดกิเลสไปแล้วก็ สานพลังกับหมู่มิตรดีทำกิจน้อยใหญ่ของเพื่อนสหพันธมิตรไป ช่วยเหลือญาติ ญาติก็คือ ก็คือเรานี่แหละ เออใช่ไหมกิเลสมันก็อยู่กับเราเราก็ช่วยมันให้มันฉลาดขึ้น เพราะมันไม่ไปจากเรานี่ ในเมื่อมันไม่ไปจากเรา ก็ถือว่ามันเป็นญาติเราแต่ญาติเรามันยังโง่อยู่มันยังมิจฉาทิฏฐิเราก็สอนมัน ให้มันเป็นญาติธรรมของเราคนหนึ่งเหมือนกัน พอมันมีปัญญามากๆมันก็เป็นญาติธรรมเราเพราะมันเปลี่ยนทิฏฐิจากมิจฉามาเป็นสัมมาทิฏฐิ ใช่ไหมพอเป็นญาติธรรมเราก็กำลังมากขึ้นอินทรีย์พละมากขึ้นเพราะมันเปลี่ยน ทิฏฐิมาเป็นสัมมาทิฏฐิ แล้วเราก็มีญาติธรรมรอบนอกเราก็ช่วยกันไป คนในครอบครัวก็เป็นญาติธรรมเรา มิตรดีก็เป็นญาติธรรมเรา แต่เป็นญาติธรรมตามฐานของแต่ละชีวิตเราก็ช่วยกันไป ทำงานที่ไม่มีโทษงานที่ไม่มีโทษก็คืองานที่ลดกิเลสนี่แหละ เสร็จแล้วเราก็ทำสัมมาอาชีพ ที่ถูกต้องถูกตรง ไป งานที่ไม่มีโทษที่สุดคืองานลดกิเลสนี่แหละ เราจะมีปัญญาทำสัมมาอาชีพ นะ นั่นแหละข้อสิบเก้างดเว้นการทำบาป บาปก็คือจิตที่มันทุกข์อ่ะ อันไหนทุกข์เราก็เปลี่ยนให้มันไม่ทุกข์ซะสอนให้มันไม่ทุกข์ซะ จนถึงบาปข้างนอกที่มันเลวร้ายหยาบๆใหญ่ๆเราก็ไม่ทำนะคะก็เป็นมงคล ข้อที่สิบเก้า มงคลข้อที่ยี่สิบเหนี่ยวรั้งกายวาจาใจออกจากของมอมเมาให้โทษ มัชฌปานาของมอมเมาให้โทษก็คือ ไอ้หยาบๆก็เรารู้อยู่แล้วเนาะพวกอบายมุขต่างๆนะเราก็ออกมาได้แล้วพวกเราออกมาได้แล้วแต่ประเทศยังออกไม่ได้ ประเทศไทยยังถูกครอบงำ จากของหยาบๆมอมเมาให้โทษอยู่เราก็ต้องช่วยกันติช่วยกันข่ม นะเพราะเราออกมาได้แล้วเราเป็นแบบอย่างที่ออกได้แล้ว เราก็พาผู้อื่นให้ออกได้ด้วยด้วยการใส่ปัญญา นะคะมอมเมาให้โทษลำดับที่ลึกก็คือกิเลสเรา ใช่ไหมมันเหนี่ยวรั้งกายวาจาใจของเราให้ทุกข์อยู่เราก็สอนมัน สอนกิเลสเราด้วย สอนกิเลสผู้อื่นด้วยเพราะเราออกมาได้แล้วบางเรื่องเราก็สอนคนอื่นบางเรื่องที่เรายังออกไม่ได้มันยังมอมเมาเราอยู่เราก็สอนมันไปเรื่อยๆ เห็นไหมการที่เรามากอบกู้ประเทศไทยที่เราไปชมัยมรุเชษตอนนี้คือ คือมงคลของชีวิตมงคลสามสิบแปดในข้อที่ยี่สิบนี่แหละ การช่วยติข่มคนชั่ว นะไม่เอาการที่ไม่คนไม่เอาภาระไม่ใช่มงคลสามสิบแปดนะเห็นประเทศเห็นนักการเมืองชั่วแล้วเฉยเฉยเฉยไม่สนใจปล่อยมันทำชั่วทำเร็วไปไม่ใช่มงคลสามสิบแปดไม่ใช่มงคลของชีวิตที่ดี ดังนั้นการที่โพธิสัตว์พาเราออกมา ช่วยกันติช่วยกันข่มให้ประชาชน ออกจากความมึนเมาของนักการเมืองเร็วๆพวกนี้คือมงคลสามสิบแปดของชีวิต เพราะมันเป็นโทษเป็นภัยต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มหาศาล เราลูกพุทธะแท้ๆเราจึงต้องออกมาช่วยกันเป็นมงคลของชีวิต งานที่พวกเราทำเนี่ยไม่ใช่งานเล็กๆนะเป็นการกอบกู้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทีเดียวเพราะเราก็ปกป้อง เพราะเราปกป้องตัวเองได้แล้วจากกิเลสชั่ว จากสิ่งที่ถูกเราเคย ถูกมันมอมเมาเราปกป้องตัวเองได้แล้วเราจึงต้องเอาพลังที่เราปกป้องตัวเองได้แล้วมาปกป้องผู้อื่นปกป้องชาติปกป้องศาสนา นะคะ นี่คือมงคลข้อที่ยี่สิบ มงคลข้อที่ยี่สิบเอ็ดไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย เราก็เป็นผู้ไม่ประมาทตัวไหนกิเลสยังเหลือเราก็สังวรศีลต่อใช่ไหม หรือแม้แต่องค์ประกอบไหนที่เราไม่ควรประมาทองค์ประกอบนอกที่เราต้องอาศัยเช่นเรื่องรถเห็นไหมเหตุการณ์เมื่อคืนเนี่ย เรื่องรถเราต้องหมั่นดูแลองค์ประกอบของของรถเห็นไหม สมมุติเราก็ต้องใช้รถเราต้องขับเคลื่อนรถเราก็ต้องรู้ว่ารถคันนี้เป็นอย่างไรอย่างไรเราจะขับเคลื่อนเราต้อง ทราบองค์ประกอบของของของสิ่งที่เราต้องอาศัยด้วยเราก็จะเป็นผู้ไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายในกิจกรรมการงานต่างๆ ไปจนถึงไม่ประมาทให้กิเลสหลอกเรานะคะ มีความเคารพเราก็ต้องเคารพ เคารพทุกชีวิตให้ได้ไม่ใช่เคารพเฉพาะหมู่มิตรดี แน่นอนหมู่มิตรดีเราก็ต้องเคารพอยู่แล้ว นะจนมาถึงเคารพตัวเอง นะเวลาตัวเองลดกิเลสไม่ได้หรือแพ้กิเลสเราก็ต้องเคารพ ในมุมที่เออแพ้ก็ดีเราจะได้เห็นมุมแพ้เราก็ต้องเคารพตัวเองให้ได้แล้วเคารพทุกชีวิตให้ได้เพราะทุกชีวิตได้เกิดมาร่างคนถือว่าทุกชีวิตก็บำเพ็ญมาพอสมควร แม้เขาจะทำชั่ว เราก็ติในสิ่งที่เขาทำชั่วข่มในสิ่งที่เขาทำชั่วแต่สิ่งที่เขาทำดีย่อมมีเราก็เคารพในความดีของเขาเท่าที่มี นะคะเนี่ยเราต้องรู้จักเคารพ มีความถ่อมตนเราก็รู้จักถ่อมตน เป็นผู้ยอมเป็นผู้รับใช้ไม่อวดดิบอวดดี นะคะเออลดอัตตาตัวเองจนไปถึง รับใช้ผู้อื่นรับใช้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะเราก็ช่วยกันเป็นผู้ถ่อมตน ยินดีพอใจในความมักน้อย สันตุถิ เราก็ต้องมีความยินดี ที่จะไม่พอกกิเลส คนที่มีกิเลสไม่ใช่คนมักน้อย เราก็สังวรศีลมาลดกิเลสเราก็จะกลายเป็นคนมักน้อย พอมักน้อยองค์ประกอบสมมุติที่เราต้องอาศัยมันก็ใช้น้อยกินน้อยมันก็ประหยัดเรียบง่ายปลูกอยู่ปลูกกิน เราก็ทำแบบอย่างที่มักน้อยให้คนเห็น เหมือนที่โพธิสัตว์พาทำ มีความกตัญญูเราก็ต้องเป็นผู้กตัญญู กตัญญูต่อตัวเองด้วย นะเคารพตัวเองจะพลาดจะพร่อง ก็รู้จักยินดีกตัญญูต่อตัวเองและรู้จักปรับสมดุลให้ตัวเองเนี่ย ไม่เจ็บไม่ป่วยเพราะว่าร่างเราต้องใช้ร่าง ร่างเราในการลดกิเลสถ้าเราไม่ดูแลไม่ออกกำลังกายไม่ปรับสมดุลเราก็อกตัญญู ใช้เขาแล้วไม่ดูแลเขาเห็นไหม เราก็ต้องดูแลให้มันสงบสบายที่สุดสมดุลที่สุด กตัญญูต่อ ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์กตัญญูต่อมิตรดีที่อยู่รอบข้างเรา ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปนั่นแหละก็เป็นมงคลสามสิบแปดข้อที่ยี่สิบห้า ฟังธรรมสม่ำเสมอนี่พวกเราก็ทำเป็นประจำนะฟังทั้งกิเลสฟังทั้งมิตรดี ฟังทั้งโพธิสัตว์ต่างๆแล้วฟังทั้งพี่น้องคนไทยนะฮะเราก็ฟังช่วยกัน มีความอดทน อดทนขันติ อดทนที่จะสังวรศีล คนที่ขยันสังวรศีลนั่นแหละคนที่มีความอดทนสูง เพราะมันเป็นเรื่องที่ยาก สังวรศีลคืออริยสัจสี่นี่แหละที่เราปฏิบัติมันเป็นเรื่องที่ยากมาก การที่พวกเราสังวรศีลจนเป็นปกตินั่นแหละพวกเรามีขันติมีความอดทนที่สูงมาก คนที่มีความอดทนที่สูงมากเท่านั้นจึงจะกอบบ้านกู้เมืองได้ เพราะมันจะโดนคำติคำ ต่างๆไม่ได้ดั่งใจเต็มไปหมดแต่ พวกเราลดกิเลสแล้วมีความอดทนสูงเราก็จะฝ่า ทางกันดาร ฝ่าทางกันดารของปัญหา ของการด่าทอของนักการเมืองชั่วๆเร็วๆไปได้เพราะเรามีขันติมีความอดทนอดกลั้น เป็นผู้ว่างว่าง่ายสอนง่าย การขยันสังวรศีลมีพ่อมีแม่มีศีลมีปัญญานั่นแหละเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย เพราะมันมีกรอบในการปฏิบัติชัดเจน นะคะเราก็ไม่เถียงเวลาไปทำงานกับหมู่กับกลุ่มเราก็เป็นผู้ รับใช้ นะคะเออเราก็จะ ดัดง่ายนะว่าง่ายสอนง่ายพบปะเยี่ยมเยียนสมณะ สมณะอันแรกที่เราพบปะเยี่ยมเยือนก็คือเรานี่แหละ ความเป็นสมณะคือคนผู้ประเสริฐที่ตั้งใจลดกิเลสเราเป็นสมณะ แม้สมมุติเราจะยังไม่ใช่แต่จิตวิญญาณของเราเป็นสมณะ เราก็พบปะสมณะทุกวันสังวรศีลทุกวันมีศีลมีสมาธิมีปัญญาทุกวัน นั่นแหละความเป็นสมณะเกิดขึ้นแก่เรา สมณะในสมมุติเราก็มีท่านสมณะมาพบเราทุกวันทุกวันทุกวันมาเติมปัญญาให้พวกเราทุกวันทุกวันทุกวัน ก็เป็นสมณะเต็มไปหมดเลยทั้งสมณะที่สมบูรณ์ทั้งรูปทั้งนาม ทั้งสมณะที่ไม่สมบูรณ์ ในรูปแต่นามได้เราก็พบปะสมณะทุกวัน ก็เป็นผู้ที่เป็นมงคลสามสิบแปดคนในครอบครัวเราได้ฟังธรรมกับเราด้วยก็ได้พบปะสมณะทุกวัน เขาก็เป็นมงคลของชีวิตชีวิตเขาก็จะเจริญขึ้นตามฐานตามลำดับของเขา เนี่ยการที่พวกเราเปิดธรรมะเปิดอะไรให้คนในครอบครัวฟังเขาก็ได้พบปะสมณะทุกวันทุกวันทุกวันก็เป็นมงคลของเขา มงคลของเราก็เป็นมงคลของเราของเขาก็เป็นมงคลของเขา นะคะนี่แหละพบปะเยี่ยมเยือนสมณะเห็นไหมเราเป็นมีความเป็นสมณะในตนแล้ว เมื่อไหร่ที่ใครได้พบเราเขาก็ได้พบปะเยี่ยมเยือนสมณะคือเรา นะเราก็จะไม่ไปบีบคอเพราะเราลดอัตตาลดกามเราก็จะปลอดภัยต่อคนที่มาอาศัย แม้แต่เราก็ได้อาศัยอยู่ในวิหารธรรมนะคะ สนทนาธรรมสม่ำเสมอนี่แหละที่พวกเราทำนี่แหละสนทนาธรรมสม่ำเสมอ เพียรเผาผลาญกิเลสเออที่พวกเราทำนี่แหละนะขยันสังวรศีล ขยันสอนกิเลสนั่นแหละเผาผลาญกิเลส นะคะ ประพฤติพรหมจรรย์พรหมจรรย์ก็คือจิตวิญญาณที่ปราศจากกิเลส อันนี้คือในรูปของนามธรรมนะถ้าเป็นรูปธรรมเราก็ สามีภรรยาก็อยู่เป็นเพื่อนกันก็เป็นประพฤติพรหมจรรย์คู่ไหนอยู่แบบประพฤติพรหมจรรย์ได้คู่นั้นก็จะเจริญชีวิตก็จะสงบสุข ความเดือดเนื้อร้อนใจก็จะลดลงนะคะ เห็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐสุดของชีวิตนี่แหละ ที่พวกเรามาเรียนนี่เห็นอริยสัจอริยสัจก็คือคนผู้เป็นอริยะ ในสัจจะทั้งสองคือสมมุติกับปรมัตถ์เราก็สามารถอยู่กับ อริยสัจสี่ ทั้งสมมุติและปรมัตถ์ได้อย่างสงบสบายประเสริฐ ของชีวิต นะคะ กระทำให้แจ้งในนิพพานพวกเราก็จะได้นิพพานเป็นเรื่องๆนิพพานจากเนื้อสัตว์ นิพพานจากการพนันจากอบายมุขต่างๆนั่นแหละมงคลของชีวิตแต่ประเทศไทยเนี่ยมันไม่เป็นมงคลของของชีวิตแล้วไง จะเอาการพนันออนไลน์มาลงให้ถูกกฎหมายจะเอาคาสิโน จะขายเหล้าในวันพระเริ่มไม่เป็นมงคลของประเทศแล้ว เราก็ต้องมาปราบพวกนี้ต้องมาขวางพวกนี้เพื่อให้ ไม่ให้มันทำชั่วได้สำเร็จนะคะอืม นั่นแหละ จิตไม่หวั่นไหวแม้สัมผัสโลกธรรมอยู่ นะมันไม่หวั่นไหวนะคนลดกิเลสได้เนี่ยมันจะเหมือนที่พวกเราว่าเอ้ยทำไมมันเฉยกูรู้เห็นเหตุการณ์เรื่องร้ายดูเหมือนมันยุ่งวุ่นวายแต่ทำไมเราเฉยนั่นแหละจิตไม่หวั่นไหว แม้สัมผัสกับโลก ที่เป็นทุกข์และโลกที่ไม่เป็นทุกข์หรือโลกที่วุ่นวายและโลกที่ไม่วุ่นวายเราก็จะสงบสบายเราจะสัมผัสอะไรก็ได้เพราะจิตเรามันมันมั่นคงนั่นแหละเขาเรียกว่าสมาธิ นะจิตไม่เศร้าโศกไร้ธุลีหมอง มองนิดเดียวก็ไม่มีถ้าคนได้ได้เรื่องนั้นแล้วในเป็นเรื่องๆไปนะคะพอครบทุกเรื่องคุณก็จะจิตไม่เศร้าโศกไร้ธุลีหมองทุกเรื่องเลย เบิกบานแจ่มใสไร้ทุกข์ไร้กังวล จิตปราศจากธุลีอันคือกิเลสแม้เล็กแม้น้อยไร้ธุลีลืงไม่มีอ่ะ กิเลสแม้เล็กแม้น้อยจะมาแบบกระเพื่อมให้เราเห็นไม่มีนั่นแหละ นะคะจิตเกษมสุขสบายปลอดภัยเขมังนี่แหละมงคลสามสิบแปดข้อสุดท้าย สงบสบายนะกระทบอะไรก็สงบสบายโอ้ยมันล่าเริงเบิกบานแจ่มใส สงบสบาย นะคะผู้ใดได้มงคลทั้งสามสิบแปดข้อนี้ผู้นั้นก็จะไม่มีทางตกต่ำซึ่งเท่าที่ดูพวกเราทั้งหมดนี้ได้มงคลทั้งสามสิบแปดข้อนี้ แล้วตามลำดับลำดับ ไม่ตกต่ำ แล้วไม่ถอยหลังกลับแล้วมีแต่เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเลย